ฝั่งนู้น3หมู่ครับฝั่งนี้หมู่หนึ่งครับฝั่งบ้านกำนันเบ้นหมู่หนึ่งครับ เขาประสานมาว่าจะให้นายกก็ทำถนนก่อนให้ผู้รับเหมา ที่ทำตัวเนี้ยซ่อมถนนก่อน แต่ปรากฏว่านายเขาทำมันก็ลงไปเพราะเคยทำแล้วมันก็ลงอันนี้จะให้เขา ในขณะที่น้ำอาจ
จะทำเท่าไหร่ ก็เป็นเนื้องานที่จะมา ซับให้เท่าไหร่ มันจะมาทำทีหลังหรือมันจะแก้ทีหลังหรือมันจะมาบวก
ห่วงคนแก่
เราเหมาเก่าเนี่ยก็ให้ผู้ใหม่เนี่ยซ่อมให้ จบมันจบง่ายกว่าไหม มันจะได้ลง
ใช่เหรอ
คันแรกเดินหน้าไปเลยแล้วคันสุดท้ายถอยหลังกลับหลัง
ไม่วน เข้าไปนู่นแล้วก็ถอยมาออกทีละคัน ไม่ได้
ครับผมนายครับทำไมวันนี้สถานการณ์น้ำมันเริ่มขึ้นเยอะครับ
ครับก็สืบเนื่องจากน้ำตั้งแต่ จังหวัดแพร่นะครับอำเภอ2นะครับ น้ำของเราไม่ได้ตกนะครับแต่ว่าน้ำมันตกข้างบน มวลน้ำข้างบนเนี่ยคือ500ก็มันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อวานนี้ก็มาถึงศรีสัชนาลัย วันนี้มาถึงในเมืองเราแล้วนะครับซึ่ง
ครับ
พีคสุดน่าจะเที่ยงวันนี้พีคสุด
ครับ
แล้วก็จะเริ่มทรงตัวแล้วก็ไม่เกิน2วันก็จะลดลง นะครับ ส่วนสถานการณ์ก็พยายามจะเอาเข้า หน่วงน้ำไว้ข้างบนนะครับเพื่อไม่ให้เข้าเมืองเยอะแล้วก็เข้า คลองก้างปลาระหว่างทางเนี่ยเราก็ปล่อยเข้ามาก็น่าจะเที่ยงนี้น่าจะทรงตัวแล้วครับ
สถานการณ์รอบนี้ยังไม่หนักใช่ไหมครับ
ก็ น่าจะไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับตอนนี้ถ้าจะมีผลกระทบบ้างก็โซนล่างแถวยางซ้ายนะครับก็พยายามจะรักษาระดับน้ำให้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้
ครับ